สวัสดีครับ ป๋าดาก Official ครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่โตเกียวพลาซ่า ไม่ไกล โตเกียวไม่ไกลขับรถสิบห้านาทีก็ถึง นะ โตเกียวพลาซ่าไม่ได้ไกลเลย นะครับก็ โอ้ย มาหาซื้ออะไร อะไรขาตั้งกล้อง แล้วก็ อาจจะมีของตุ๊กตุ๊กติ๊กติ๊กติดไม้ติดมือไปด้วยแหละนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมภายในโตเกียวพลาซ่ากัน ดูนะครับ โตเกียวพลาซ่า หลอกหลาน หลอกหลานว่าจะพาไปเที่ยวโตเกียว หลานก็หลงเชื่อ พามาซะ โตเกียวพลาซ่า ก็อุปกรณ์ก็เยอะนะครับของใช้ของสอยมือสองจากของชาวญี่ปุ่นเขา นะ เป็นพวก อะไร มีด มีดสเต็ก ตัดเนื้อตัดชิ้นเนื้อตัดอะไร เยอะแยะนะครับมันก็จะมี พ่อค้าแม่ค้าที่เขา ขายของมือสอง นะครับ เออกีตาร์ตัวนี้ก็ทรงสีสวยอยู่นะเท่าไหร่เนี่ย สามพันห้า สามพันห้าก็ถือว่า ราคายัง ยังแรงอยู่ แต่ถ้าซื้อใหม่ก็ไม่ได้หรอกครับสามพันห้าเราตอนนี้ขึ้นไปเป็นหมื่นแล้ว ในราคาไปเป็นหมื่นแล้ว ทุกวันนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่ แต่ว่าเรา ไม่ได้สายดนตรี ก็ปล่อยผ่าน รองเท้ามือสอง นี่ของท่านผู้หญิงเขาก็โอเคก็สภาพยังโอเคอยู่นะ นี่นะครับสวยอยู่ นะ สวยๆเนี่ย เออนะเข้าท่าอยู่ สวยอยู่นะครับ มือสอง มือสอง มือสองญี่ปุ่นเขา นะไม่อยู่กับย่าหรอครับเผื่อย่าซื้อของนู่นนี่นั่นให้อย่าวิ่งนะเดี๋ยวเดินวิ่งชน เอาแล้วย่าไปไหนไม่หาไม่เจอ หืม แล้วย่าอยู่ไหน เดี๋ยวค่อยมาดูรองเท้า ก่อนอื่นไปดูอะไร วันนี้มีหรือเปล่า วันนั้นเห็นอยู่แถวไหนเนาะ อะไรกล้อง อ๋อนี่ วันนี้เขาย้ายขึ้นมาบน โต๊ะ เขาจะไม่เลือกเป็นวันก่อนนะ เท่าไหร่ อุ้ยตา แล้วมันมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย อะไรกล้อง เห็นไหมครับเห็นยากไหม หาไม่เจอเลย ก็เป็นนั้นว่า หาไม่ได้ ไม่มี ซื้อรองเท้าไปวิ่งสัก เท่าไหร่ ร้อย เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบอ่ะ ใส่ได้หรือเปล่าวะเล็กไปหน่อยนึง เบอร์อะไร โอเคนะสภาพใช้ได้อยู่นะครับสภาพโอเคนะแต่ว่าดูว่าจะเล็กไปหน่อยนึง ดูที่เบอร์อะไร อืมก็ได้คู่นี้ นะครับก็ จะได้คู่นี้อยู่ สภาพโอเคอยู่ นะครับสภาพใช้ได้อยู่ เอาไว้วิ่ง ออกกำลังกาย พอได้อยู่นะ รองเท้ามือสอง เออวันนี้ของ ของค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ของค่อนข้างเยอะ ดูมาเมื่อเมื่อมาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนี่ ของไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับวันนี้ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียว นะพวกเก้าอี้โซฟา มือสองนะครับโซฟา สภาพก็ ผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนในบางอันนะครับก็แล้วแต่สภาพแล้วแต่ราคา ก็เลือกซื้อเลือกหากันได้ตามสะดวก นะ ถามว่าแพงไหม มันก็อยู่ที่ความพอใจ นะครับแพงหรือไม่แพงอยู่ที่ความไม่พอใจหรือความชอบ นะพวก นี่พวกตู้ ไม้ นะครับปกติ ห้าพันห้าร้อย เหลือ สี่พันสี่ร้อย คือ นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย เหลือ หกพัน ไหนเราเปิดทางไหนอ่ะอันนี้เป็นตู้โชว์ ตู้โชว์เครื่องเพชร อะไรประมาณนั้นมั้งนะครับ กระจก กระจกคล้ายๆกระจกคริสตัลกระจกแบบอย่างดี กระจกตู้ตู้โชว์เครื่องเพชรเครื่องพลอยเครื่องประดับ นะครับ โชว์เครื่องประดับ นะไม่มีประดับเครื่องประดับให้โชว์ นะครับก็ โตเกียวพลาซ่า ก็ตามนี้นะครับ ก็ ร้านขายของมือสอง ญี่ปุ่นเกาหลี นะครับ ก็รวมกันไว้ตรงนี้ พวกไม้เครื่องใช้ โต๊ะเก้าอี้เตียงโซฟามือสองเยอะแยะ นะครับเดี๋ยวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ